สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อผมว่าหลายคนน่าจะกำลังเจอกันอยู่ ไม่ก็เคยเจอมาบ้าง คือเรื่องภาวะหมดไฟในการทำงาน หรือ Burnout อะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจและสำคัญมากจริง ๆ ค่ะในยุคนี้
เราก็มีข้อมูลจากหลายแหล่งเลย ทั้งนิยาม สัญญาณเตือน แล้วก็วิธีรับมือด้วย เป้าหมายก็คืออยากจะมาเจาะลึกทำความเข้าใจกันให้ชัดๆ ว่ามันคืออะไร แล้วเราจะรับมือกับมันยังไงดี
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันมันไม่ใช่แค่ความเหนื่อยล้าแบบธรรมดาทั่วไปนะคะ อย่างองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเขาก็ระบุเลยว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวกับการทำงานโดยเฉพาะ
อ๋อ เกี่ยวกับการทำงาน
ค่ะ เกิดจากความเครียดเรื้อรังในที่ทำงานที่แบบว่าจัดการได้ไม่ดีพอ ที่น่าสนใจคือ ดับเบิลยู เอช โอ เขาไม่ได้มองเป็นโรคทางการแพทย์ตรงๆนะคะ แต่จะเน้นไปทางความรับผิดชอบขององค์กรด้วยส่วนหนึ่ง
การที่ ดับเบิลยู เอช โอ เขาเน้นว่าเป็นเรื่องของการทำงานเนี่ย มันบอกอะไรเราเป็นพิเศษไหมครับ
มันก็ชี้ชัดเลยนะคะว่าสภาพแวดล้อมหรือว่าระบบการทำงานเนี่ยมีส่วนสำคัญมาก ๆ คือลักษณะเด่นๆของ Burnout ตอนที่ ดับเบิลยู เอช โอ บอกไว้มี สาม อย่างหลักๆ ค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกคือรู้สึกหมดพลังอ่อนเพลียมากๆ ค่ะ แบบเพลียสุดๆ อย่างที่สองคือเริ่มมีระยะห่างทางใจกับงาน รู้สึกแง่ลบ หรือบางทีก็เอ่อเหยียดหยามงานตัวเองไปเลย
โห ขนาดนั้นเลย
ค่ะ และ สาม คือประสิทธิภาพการทำงานลดลงอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าจะมีนิยามจากที่อื่นเสริมเข้ามาบ้าง อย่างเมโยคลินิกก็พูดถึงความรู้สึกสูญเสียตัวตนอะไรแบบนี้ แต่ว่า สาม ข้อนี้คือแกนหลักเลยค่ะ
ฟังดูแล้วเอ่อมันก็มีบางอย่างคล้ายๆ กับอาการซึมเศร้านะครับ มันต่างกันยังไงบ้างครับตรงนี้
อืม จุดนี้สำคัญมากค่ะ เพราะคนมักจะสับสนกัน คือแม้อาการบางอย่างมันจะคล้ายกันนะคะ เช่น เหนื่อยล้า หมดแรงจูงใจอะไรแบบเนี้ย แต่ว่า Burnout เนี่ย จุดเริ่มต้นมันมักจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับบริบทการทำงานเลย
อ๋อ โฟกัสที่งานเป็นหลัก
ใช่ค่ะ แต่แน่นอนว่าความเครียดเรื้อรังจาก Burnout เนี่ย มันก็อาจจะไปเพิ่มความเสี่ยงของโรคซึมเศร้าได้เหมือนกัน แต่การแยกให้ออกตั้งแต่แรกมันสำคัญต่อการดูแลให้ถูกจุดมากกว่าค่ะ
งั้นสัญญาณเตือนที่เราควรจะสังเกตล่ะครับ มีอะไรที่แบบชัดๆ บ้างไหมครับ
สัญญาณมีหลายด้านเลยค่ะ ทั้งทางกาย ทางอารมณ์ แล้วก็ทางพฤติกรรม ทางกายที่เจอบ่อยๆ เลยก็คือเหนื่อยล้าตลอดเวลา
ขนาดพักผ่อนแล้วก็ยังเหนื่อย
ใช่ค่ะ แม้จะนอนเยอะแล้วก็ยังเพลียอยู่ แล้วก็มีปวดหัวปวดกล้ามเนื้อเรื้อรัง
คล้ายๆออฟฟิศซินโดรมเลยนะครับ
คล้ายกันมากค่ะ เพราะความเครียดมันลงร่างกายจริง ๆ รวมถึงเอ่อปัญหาการนอนการกินที่เปลี่ยนไป น้ำหนักขึ้นหรือลงผิดปกติ หรือบางคนก็ป่วยง่ายขึ้นภูมิคุ้มกันตก
อืม แล้วทางอารมณ์กับพฤติกรรมล่ะครับ อันนี้น่าจะกระทบความรู้สึกเยอะเลย
ใช่ค่ะ ทางอารมณ์ก็จะรู้สึกหดหู่สิ้นหวังง่าย อารมณ์ก็แปรปรวน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย หงุดหงิดง่ายกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ
ครับ
มองโลกในแง่ร้ายไปหมด ขาดสมาธิ ความคิดสร้างสรรค์หดหาย รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่ง ไม่ประสบความสำเร็จ ไร้ค่าอะไรแบบนี้
แล้วพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปล่ะครับ
ก็อย่างเช่น เริ่มแยกตัวออกจากเพื่อนร่วมงาน จากสังคม มาทำงานสายบ่อยๆ หรือขาดงานไม่อยากมาทำงานเลย
อือหือ
ผัดวันประกันพรุ่ง จัดการเวลาไม่ได้ ไม่กระตือรือร้นกับงานเหมือนเดิม บางคนอาจจะหาทางออกผิดๆ เช่นเอ่อใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากขึ้น หรือดื่มแอลกอฮอล์เยอะขึ้น
เอ๊ะ เมื่อกี้ที่พูดถึงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมันมันเกี่ยวกับระยะเริ่มต้นที่เขาเรียกว่าไฟตกหรือ Burnout ด้วยไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เกี่ยวข้องกันมาก ระยะไฟตกหรือ Burnout เนี่ย จริง ๆสำคัญนะคะ เพราะมันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนก่อนจะ Burnout แบบเต็มตัว
อ๋อ มันมาก่อน
ค่ะ อาการอาจจะยังไม่รุนแรงเท่า Burnout แต่ก็จะเริ่มเห็นแล้ว เช่นเริ่มเหนื่อยเหนื่อยล้าล้าๆประสิทธิภาพเริ่มตกนิดหน่อย เริ่มมององค์กรในแง่ลบ หรือหาทางระบายแปลก ๆ อย่างที่บอกไป การที่เราสังเกตเห็นหรือเข้าไปช่วยเหลือ ตั้งแต่ระยะนี้ได้เนี่ย จะช่วยป้องกันไม่ให้มันแย่ลงไปถึง Burnout ได้เยอะเลยค่ะ
พอเห็นภาพสัญญาณเตือนแล้วนะครับ แล้วอะไรคือสาเหตุหลักๆ ครับที่ทำให้คนเราไปถึงจุดนั้นได้ โดยเฉพาะปัจจัยจากที่ทำงานที่เมื่อกี้บอกว่าสำคัญมาก
ข้อมูลส่วนใหญ่ชี้ไปที่ปัจจัยในองค์กรเป็นหลักเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือปริมาณงานที่มันหนักเกินไป
งานโหลด
ใช่ค่ะ งานโหลด ชั่วโมงทำงานยาวนานเกินไป แล้วก็ความรู้สึกว่าเราควบคุมอะไรในงานเราไม่ได้เลย
ขาดอำนาจตัดสินใจ
ค่ะ หรือบทบาทหน้าที่มันไม่ชัดเจน มันคลุมเครือ หรือมีความคาดหวังที่มันขัดแย้งกันเอง การขาดการสนับสนุนจากหัวหน้าจากเพื่อนร่วมงาน การสื่อสารที่ไม่ดีพอ
อืม
วัฒนธรรมองค์กรที่ไม่ดี สภาพแวดล้อมเป็นพิษ ความรู้สึกว่าไม่ยุติธรรม ไม่ได้รับการยอมรับ หรือไม่มีรางวัลตอบแทนที่เหมาะสม
ครับ
หรือแม้แต่ค่านิยมองค์กรที่มันขัดแย้งกับค่าความเป็นส่วนตัวของเรามากๆ อันเนี้ยก็เป็นตัวเร่งสำคัญเลยค่ะ
แล้วปัจจัยส่วนตัวล่ะครับ เช่น นิสัยหรือว่าปัญหาอื่นๆ มันมีผลน้อยกว่าหรอครับ
มีส่วนเสริมได้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่มักจะไม่ใช่ตัวขับเคลื่อนหลัก เช่น คนที่มีบุคลิกภาพแบบจริงจังมากๆ สมบูรณ์แบบมากๆ หรืออาจจะมีทักษะการรับมือความเครียดส่วนตัวที่ไม่ค่อยดีนัก หรือมีปัญหาชีวิตส่วนตัวอื่น ๆ เข้ามาผสมโรง แต่ว่าต้นตอใหญ่มักจะมาจากตัวระบบและสภาพแวดล้อมการทำงานมากกว่าค่ะ
เข้าใจครับ พอรู้สาเหตุแล้ว ทีนี้การรับมือกับการป้องกัน ควรจะทำยังไงบ้างครับ ทั้งในระดับบุคคล แล้วก็ระดับองค์กรเลย
ถ้าเป็นระดับบุคคลนะคะ พื้นฐานสำคัญสุดๆ เลยคือการดูแลตัวเองค่ะ สุขภาพกาย สุขภาพใจ ก็เช่น นอนให้พอ กินอาหารดีๆ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ หากิจกรรมที่ผ่อนคลาย ทำงานอดิเรกที่ชอบ แล้วที่สำคัญมากๆ คือการพยายามตั้งขอบเขตระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวให้ชัดเจน
WorkLifeBalance ที่พูดกันบ่อย
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องกล้าที่จะขอความช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะคุยกับเพื่อน คนที่ไว้ใจ หรือปรึกษาหัวหน้า เอช อาร์ หรือถ้ามันหนักมากจริง ๆ ก็ควรพบผู้เชี่ยวชาญไปเลย
ๆ แล้วในฝั่งองค์กรล่ะครับ ดูเหมือนว่าจะมีบทบาทสำคัญมากเลยจากที่คุยกันมา
สำคัญที่สุดเลยค่ะ องค์กรต้องเข้ามามีบทบาทอย่างจริงจังในการสร้างสภาพแวดล้อมที่มันเกื้อหนุนพนักงาน เช่น จัดการปริมาณงานให้มันสมเหตุสมผลมากขึ้น เพิ่มอำนาจการตัดสินใจให้พนักงานในส่วนที่เขาทำได้ สื่อสารกันอย่างเปิดอกชัดเจน มีการสนับสนุนที่ดีจากหัวหน้า สร้างวัฒนธรรมที่ให้เกียรติกัน ยุติธรรม แล้วก็มีการให้รางวัลหรือการชมเชยที่เหมาะสมกับความพยายาม
การลงทุนในสวัสดิการช่วยได้ไหมครับ พวกโปรแกรมต่าง
ช่วยได้มากค่ะ อย่างโปรแกรมช่วยเหลือพนักงานหรือ อี เอ พี ที่เป็นบริการให้คำปรึกษาต่างๆ ทั้งเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว เรื่องการเงิน สุขภาพจิตอันนี้ดีมาก หรือการจัดอบรม เรื่องการจัดการความเครียด การพัฒนา อี คิว หรือมีกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพกายใจ
ๆ มีตัวอย่างบริษัทที่เขาทำเรื่องนี้ได้ดี หรือว่ามีแนวคิดอะไรใหม่ๆ ที่น่าสนใจบ้างไหมครับ
ก็มีบริษัทต่างประเทศอย่างเซโลนิสหรือ แจม นะคะ ที่เขาให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตพนักงานมาก ๆ มีนโยบายมีสวัสดิการที่รองรับตรงนี้ชัดเจน หรือแนวคิดเรื่องการลดวันทำงานเหลือ สี่ วันต่อสัปดาห์ที่ตอนนี้ก็มีหลายที่ทดลองใช้ แล้วบางงานวิจัยก็พบว่ามันช่วยเพิ่มทั้งความสุขของพนักงาน แล้วก็ประสิทธิภาพการทำงานได้จริง ๆ
โห น่าสนใจครับ แสดงว่ามันปรับเปลี่ยนเชิงระบบได้จริง ๆ
ใช่ค่ะ มันสะท้อนว่าทำได้ถ้าองค์กรตั้งใจจะทำ
แล้วถ้าเกิดปล่อยให้ Burnout มันเรื้อรังไปเรื่อยๆล่ะครับ ผลกระทบระยะยาวนี้น่าจะรุนแรงพอสมควรเลย
แน่นอนค่ะ รุนแรงทั้งต่อตัวบุคคลแล้วก็ต่อองค์กรเลยสำหรับตัวบุคคลเองก็อาจจะเจอปัญหาสุขภาพจิตที่หนักขึ้นเรื่อยๆ เช่น เป็นซึมเศร้า วิตกกังวล หรือมีปัญหาสุขภาพกายเรื้อรังตามมา เช่น โรคหัวใจ ความดัน ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็อาจจะแย่ลง สูญเสียความภาคภูมิใจในตัวเองไปเลย
แล้วฝั่งองค์กรล่ะครับ เสียหายยังไงบ้าง
องค์กรก็จะเจอผลกระทบทางธุรกิจเต็มๆค่ะ ทั้งประสิทธิภาพการทำงานโดยรวมที่ลดลง อัตราการขาดงาน ลาป่วย ลาออกสูงขึ้น
ต้นทุนเพิ่ม
ใช่ค่ะ ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพพนักงานก็เพิ่ม บรรยากาศการทำงานก็ตึงเครียด ขวัญกำลังใจพนักงานตกต่ำ นวัตกรรมใหม่ๆ ก็น้อยลงตามไปด้วย ถือว่าเป็นปัญหาทางธุรกิจที่ต้นทุนสูงมากจริง ๆ ค่ะ
สรุปได้ว่า Burnout นี่เป็นปัญหาที่ซับซ้อนนะครับ มันเกี่ยวทั้งคนทั้งระบบเลย การที่เราตระหนักถึงสัญญาณเตือนแต่เนิ่นๆ โดยเฉพาะระยะไฟตกที่ว่าเมื่อกี้ และก็การที่องค์กรเข้ามามีบทบาทในการแก้ไขเชิงโครงสร้างเนี่ย คือหัวใจสำคัญเลย
ถูกต้องเลยค่ะ การจัดการภาวะหมดไฟมันไม่ใช่แค่เรื่องของแผนกบุคคล หรือเรื่องสวัสดิการปลายทางเท่านั้น แต่มันเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญมาก ๆ ต่อความสำเร็จ แล้วก็ความยั่งยืนขององค์กรในระยะยาวเลยค่ะ
ครับ ชัดเจนมากครับ สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากให้ผู้ฟังได้ลองคิดต่อหรือว่านำไปปรับใช้ไหมครับ
อืม ก็อยากจะชวนให้ลองคิดตามดูนะคะว่า มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ อะไรบ้างที่ตัวเราแต่ละคนหรือว่าองค์กรของเราเองเนี่ยสามารถเริ่มทำได้เลย อาจจะเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อช่วยกันป้องกัน หรือรับมือกับภาวะหมดไฟนี้ได้บ้าง ไม่ต้องรอให้มันเกิดขึ้นก่อนนะคะ